สวัสดีทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับเฟรนจากช่อง The FA_REN ห่างหายกันไปนานค่ะตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินเชียงรายอยู่แล้วนะคะทุกคนก็ตอนนี้นะคะเราโดนเรียกตัวจะกลับบ้านเมื่อกี้เราเกือบตกเครื่องแล้วทุกคนก็คือจำผิดนึกว่าบินสี่โมงมันต้องเช็คอินก่อนสี่สิบห้านาทีใช่ปะเราเพิ่งถึงสนามบินตอนบ่ายสองห้าสิบก็คือเกือบบ่ายสามอ่ะเราก็เลยรีบไปเช็คอินก็ตอนนี้นะคะเราก็เช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะชิลได้แล้ว ก็ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปขึ้นเครื่องกันนะคะ ก็ทีมนี้นะโดนเรียกตัวเพราะว่าแม่ตามให้กลับบ้านนะคะไปฉลองวันเกิดนะคะทุกคนก็คือไม่ได้เจอแม่ล่าสุดก็คือเมษาใช่ปะคือปกติอ่ะบ้านเราอ่ะจะฉลองวันเกิดจะจัดวันเกิดทุกปีแต่ว่าปีที่แล้วอ่ะเราก็ไม่ได้อยู่กับเขาใช่ไหมเรามาอยู่เชียงรายเพราะว่าทำบ้านไงช่วงนั้นก็เลยปีนี้ก็ตอนแรกว่าจะไม่กลับแต่โดนเรียกตัวนะคะก็เลยกลับกระทันหันเลยนะคนก็แต่ตอนนี้เราเข้าไปในเกตรอเครื่องกันก่อนดีกว่า ตอนนี้เราก็ถึงสนามบินสุวรรณภูมิเรียบร้อยนะคะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งระหว่างทางก็ช่วงนี้ฝนตกนะคะทุกคนหลุมอากาศก็เยอะมากวันนี้สนามบินคนน้อยจริงน้อยมาก ก็เดี๋ยวเรานะคะจะกลับแท็กซี่นะคะเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่บ้านนะบ๊ายบาย ตึงตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้าน Y and Wave ก็วันนี้นะคะเราจะมากินข้าว Happy Birthday วันเกิดของเรากันนะคะทุกคนร้านนี้ก็คือแบบให้บรรยากาศ feel ทะเลสุดๆเลยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูข้างในกันนะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่เขาให้เล่นขั้นล่างด้านล่างนะคะ นี่นะคะจะเป็นกิจกรรม Activity นะคะมีเจ็ตสกี flyboard แล้วก็พวก wakesurf นะคะ นี่เดี๋ยวพาไปดูวิวบรรยากาศดีกว่าตรงด้านหลังนะคะจะเป็นคาเฟ่แล้วก็จะเป็นพวกเจ็ตสกีนะคะโอ้แบบให้วิวเหมือนแบบมาเที่ยวทะเลสุดๆเลยคนก็เดี๋ยวเราจะไปสั่งอาหารกันนะคะว่าไปดูเมนูกันว่ามีเมนูอะไรบ้าง นี่ก็เป็นเมนูของทางร้านนะคะ นี่มี Family Set ด้วย เจ็ดเมนูเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โปรจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ จะเป็นประเภทเรียกน้ำย่อยก็จะเป็นพวกเอ็นไก่ทอดหมูมะนาวพวกนี้ แล้วก็แนะนำทั่วไปก็จะเป็นพวก ห่อหมกแล้วก็ขาหมูเยอรมันนะคะ ประเภทปลาก็มีนะ ต้มก็มีนะคะทุกคน ราคาก็ถือว่าโอเคสำหรับร้านอาหารนะนี่ ต้มยำร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบ ก็เดี๋ยวขอเวลาสั่งของแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศด้านล่างนะคะ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างแบบชัดๆ แล้วจะพาไปดูคาเฟ่ด้วยปะเดี๋ยวตามกันมาเลย ด้านนี้ก็จะเป็นเจ็ตสกีนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราพาไปดูคาเฟ่ต่อดีกว่า เจ็ตสกีสองเอ้ยหนึ่งชั่วโมง สองพันห้าร้อยบาทนะคะ เล่นได้ไหมเนี่ย นู่นดู โอ้ว้าว ตอนนี้นะคะ กับข้าวของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน น่ากินมากโหวันนี้กุ้งคือแบบเยอะจริงให้เยอะมาก นึกว่าอยู่ที่ทะเลนะทุกคน อันนี้จะเป็นต้มยำรวมมิตร แล้วก็ยำรวมมิตร และต่อท้ายด้วยทอดมันกุ้งนะคะทุกคน นี่ให้ดูบรรยากาศนะ <laughs> ให้ดูบรรยากาศ ก็เดี๋ยวขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ ก็หลังจากที่เราไปกินอาหารวิวทะเลแล้วนะคะทุกคน เรายังขาดอาหารแบบบ้านๆอีกมื้อหนึ่งนั่นก็คือหมูกระทะของโปรดใครหลายๆคนนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังติดเตากันอยู่ ค่อนข้างวุ่นวายเนาะเพราะว่า นี่ เตาติดยากมาก นี่มีผักมีนี่นะคะ บรรยากาศในการติดเตา หมูกระทะของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ใช้เวลาตั้งเตาประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็เดี๋ยวเราจะมาลองชิมร้านนี้กันนะคะ ว่าอร่อยไหมเป็นร้านประจำแต่ว่าเขาเปลี่ยนคนขายใหม่ละ นี่นะคะ หมูไม่หั่นด้วยนะ อันนี้มันจะเป็นเบคอนมั้งอันนี้ นี่เอาหมูดีกว่า ตักหมูมาบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวลองชิมกันดีกว่า อืม หมูร้านไม่ได้เหรอครับ เขาหมักเลยทุกคน บางร้านไม่หมักเลยอะแบบจืดมากลองจิ้มกับน้ำจิ้มดู อืมอืมอืม แซ่บแซ่บ ขอตัวกินก่อนนะคะ
ค่ะทุกคนก็แฟมนะคะจากช่องแฟมมานะคะนี่คือเบื้องหลังของรายการ The f a l a n นะคะซึ่งวันนี้เป็นวันเกิดของเจ้าของช่องของเรานะคะก็คุณเฟรนนั่นเองก็นี่คือเซอร์ไพรส์นะคะนี่คือเบื้องหลังนะก็คือหนึ่งคือเรากำลังให้เขาเนี่ยไปซื้อของกินใช่ไหมเนื่องจากหนึ่งเขามีเกิดการทะเลาะวิวาทกันงอนนิดนึงซึ่งก็เลยวิธีการง้อคือการเซอร์ไพรส์แต่เซอร์ไพรส์ครั้งนี้ต้องมีการเสียน้ำตาอีกรอบนะคะซึ่งก็นี่นะคะก็คือวางแผนกันว่าเอาเค้กเนี่ยจะไปอยู่ที่บ้านอีกหลังนึงนะคะแล้วก็จะรอจะหลอกล่อให้แม่เนี่ยด่าอีกรอบนะคะ <laughs> ด่าแล้วก็ให้ไล่ไปบ้านนะคะแล้วค่อยเซอร์ไพรส์ทีเดียวเป็น Happy Birthday เลยนะคะซึ่งจะเป็นยังไงจะแบบโบ๊ะโป๊ะไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ให้พี่แพรถ่ายหรือแพรมันถือ
ไม่เป็นไร
ถ่ายไม่สวย เอาร้องก่อน
Happy birthday to you Happy birthday
แต่ไม่หน้าแม่นะ
to you Happy birthday Happy Happy
Birthday to you ไม่ต้องให้หน้าแม่นะแฟม
อ้าวเห็นหน้าฉันไหม อู้หน้าใหม่ยังคักเลยอ่ะ ตอนนี้เขาไม่ได้จุดทำ
เย้ ตุ๊กตาน้อย
Happy birthday to you.